อย่างที่ท่านรองโฆษกได้พูดไปแล้วนะครับ จากกรณีที่โฆษกกองทัพบกนะครับได้แถลงถึงการลักลอบรื้อถอนลวดหนาม และมีการวางทุ่นระเบิดใหม่ ใน บริเวณชายแดนซึ่งลุกล้ำอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแผ่นดินแดนตรงบริเวณห้วยตามาเรียของประเทศไทยนะครับ อันนี้เนี่ยชัดเจนว่าเป็นเขตอำนาจอธิปไตยของประเทศไทย และมีขึ้นหลังจากที่มีการลงนามปฏิญญาสันติภาพระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ที่มาเลเซีย จนเป็นเหตุให้มีทหารไทยที่เหยียบทุ่นระเบิด บาดเจ็บจำนวน 4 นายนะครับพรรคเพื่อไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการสูญเสียและผลกระทบของพี่น้องชาวไทยทหารไทยนะครับที่เหยียบทุ่นระเบิดในครั้งนี้ และขอเสนอให้กองทัพใช้หุ่นยนต์เก็บกู้ทุ่นระเบิด ที่ทางรัฐบาลไทยได้เคยขอรับการสนับสนุนจาก องค์กรของสหภาพยุโรปไว้ก่อนล่วงหน้าทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียของพี่น้องทหารไทยในอนาคตต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ พรรคเพื่อไทย ขอแถลงว่าข้อหนึ่งนะครับเรา พรรคเพื่อไทยขอประณามกัมพูชาในการกระทำที่เป็นการละเมิดปฏิญญาสันติภาพ ข้อตกลงหยุดยิงและอนุสัญญาออตตาวาซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยการละเมิดสิทธิมนุษยชน ขององค์กรสหประชาชาติอย่างร้ายแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงให้เห็นถึงการขาดจิตสำนึกในหลักมนุษยธรรมและความจริงใจต่อการเจรจาสันติภาพ ข้อ 2 พรรคเพื่อไทยขอเสนอให้รัฐบาลต่อยอดแนวทางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่รัฐบาลเพื่อไทยได้ทำไว้แล้วอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้หารือและผลักดันความร่วมมือและการทำงานร่วมกันกับมิตรประเทศทุกประเทศองค์กรระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ รัฐภาคีอนุสัญญากรุงออตตาวาและ TMC ในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นการใช้หุ่นยนต์ในการปฏิบัติการกำหนดจุดเป้าหมายและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่การใช้เทคโนโลยี surveillance นะครับตามบริเวณชายแดนเพื่อตรวจจับการละเมิดและลักลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชา ทั้งนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียของกำลังพล ข้อที่ 3 พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลรีบเร่งยกระดับมาตรการกดดันกัมพูชาให้มากขึ้นอย่างจริงจัง ผ่านนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและอดีตประธานอาเซียน และรีบยกเรื่องนี้ขึ้นหารือกับประธานาธิบดีมาคอสจูเนียร์ซึ่ง ท่านเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์และก็จะมีฐานะเป็น ประธานอาเซียนคนต่อไป รวมทั้งรีบเร่งหารือกับนายโดนัลด์เจทรัมป์นะครับประธานาธิบดีสหรัฐในฐานะที่เป็นผู้ผลักดันปฏิญญาสันติภาพ รวมทั้งการพูดคุยหารือกับรัฐบาลจีนในฐานะสักขีพยานข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ที่เมืองปุตราจายาประเทศมาเลเซียที่ผ่านมา ข้อที่ 4 นะครับ ยกระดับการกดดันประเทศกัมพูชา ผ่านประชาคมโลกโดยเฉพาะยิ่งประเทศภาคีอนุสัญญากรุงออตตาวา ต่อเนื่องนะครับจากที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เคยยกเรื่องนี้เข้าสู่วาระการพิจารณาของที่ประชุมรัฐภาคีไว้แล้ว และขอให้รัฐบาลยกเรื่องนี้ขึ้นประณามกัมพูชาในที่ประชุมประจำปีของรัฐภาคีอนุสัญญากรุงออตตาวา หรือการประชุม 22nd Meetings of the State Parties to Ottawa Convention ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม ในปีนี้นะครับ ปี 2568 ณ นครเจนีวา และต้องเรียกร้องให้รัฐภาคีกดดันกัมพูชาอย่างจริงจัง เพื่อให้กัมพูชาแสดงความจริงใจ และตระหนักในความผิดต่อการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎหมายสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ ได้ร่วมรับผิดชอบในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจัง ด้วย ข้อที่ 5 พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลรีบเร่งผลักดันการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่นำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ระหว่างประเทศไทย กับกัมพูชาอย่างจริงจัง และแสดงบทบาทนำเหมือนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้เกิดมาตรการความร่วมมือต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรมในการปราบปรามป้องกันสแกมเมอร์กับประเทศเพื่อนบ้าน ในกรอบอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียน กับมิตรประเทศมหาอำนาจในกรอบความร่วมมือทวิภาคี และการแสดงบทบาทนำในการขับเคลื่อนการปราบปรามสแกมเมอร์ร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรียกว่า UNODC นะครับ ทั้งในเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยงของกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆ รวมทั้งที่สำคัญก็คือการเยียวยาผู้เสียหายต่อไปอย่างเร่งด่วนครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับพรรคเพื่อไทย ขอย้ำอีกครั้งนะครับแล้วเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ จะเป็นการเดินหน้ากดดันกัมพูชาเชิงรุกที่พรรคเพื่อไทย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้ริเริ่มเอาไว้ จนไทยได้มีบทบาทนำในส่วนตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ยังจำเป็นนะครับที่ยังจะต้องขยายผล ให้มากกว่านี้ให้ต่อเนื่องกว่านี้โดยพรรคเพื่อไทยก็ขอย้ำและขอนำเสนอรัฐบาลในปัจจุบัน ให้ดำเนินการ เพิ่มเติมในเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ดังนี้นะครับ วันนี้นะครับเรา ตามมาแล้วนะครับแล้วก็ตามอยู่แล้วก็จะตามต่อไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้ผมก็จะขอติดตามเรื่องของคดี Prince Group นะครับที่หลายประเทศได้ทำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษอเมริกาฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์ ประเทศเหล่านี้ได้มีการจัดการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในรัฐบาล ไปแล้วนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของผลสอบของรัฐมนตรี ว่าการชัยชนกชิดชอบนะครับที่ท่านเคยมาแฉว่า ถูกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเสนอสินบน40ล้านต่อเดือน แลกกับการไม่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งปัจจุบันได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็มีการให้ข่าวมานะครับว่า จะ รับทราบผลภายในสิ้นเดือนตุลาคม วันนี้จะกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ อยากจะรบกวนทางรัฐบาลนะครับช่วยออกมาสรุปผล และ ออกมาขยายผลจับกลุ่มไปยังต้นตอ ด้วยนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการติดตามเส้นทางการเงิน เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อาชญากรเอาไป รัฐบาล สมควรจะต้องเอามาคืนกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดด้วย โดยการบังคับใช้พรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ข้อสุดท้ายนะครับขอย้ำนะครับว่ารัฐบาล ควรจะต้องเดินหน้า ร่วมมือปราบสแกมเมอร์นะครับ3ฝ่าย ระหว่างไทยจีนกัมพูชา โดยอาจจะพัฒนาจากโมเดลความร่วมมือไทยจีนเมียนมา เพราะว่า โมเดลดังกล่าวที่รัฐบาล สมัยพรรคเพื่อไทยได้ทำเนี่ยก็พิสูจน์ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่เห็นผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับ ก็ จบการแถลงข่าว ประมาณนี้นะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก